WWE หวังจะเซ็นสัญญา Jay White และ Kenny Omega มาในคราวเดียวกัน 2 สตาร์ดังแห่งโลกมวยปล้ำจะย้ายมา WWE เป็นไปได้จริงหรือเปล่า คลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะหยิบเรื่องราวข่าวสารของความเป็นไปได้ครับที่ WWE เนี่ยจะเซ็นสัญญา Jay White รวมถึงส่วนของ Kenny Omega ด้วยนะครับ มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า หรือว่าข่าวมันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คิดว่า WWE สามารถจะเซ็นสัญญาใครได้บ้าง คิดว่าจะเซ็น Jay White ได้ คิดว่าจะเซ็นโอเมก้ามาได้ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับนะแน่นอนครับ เรื่องราวตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าเป็น Jay White หรือว่าในส่วนของ Kenny Omega นะคือจริงผมก็แกล้งถามนะในช่อง YouTube ของผมเองเนี่ยแหละ ว่า คิดว่าจะเป็นใครหนูนี่นั่นนะทั้งที่ผมก็พอจะรู้ข่าวมาอยู่แล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะแต่ทีนี้เดี๋ยวผมไล่เรียงข่าวกันก่อนดีกว่านะครับเรื่องราวของฝั่ง Jay White ก่อนเพราะจริงเนี่ยข่าวฝั่ง Jay White มันมีมาตลอดนะครับ แล้วก็ชัดเจนมากว่า WWE เนี่ยต้องการ Jay White มาตลอดเหมือนกันเอาจริงในช่วงสักประมาณศึก Royal Rumble เนาะ นะครับก็มีข่าวค่อนข้างจะหนัก ว่า WWE เนี่ยต้องการและหวังว่าพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญา Jay White เข้ามาได้ นะครับแต่ณตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนว่า Jay White ก็ยังไม่ได้ เรียกว่า ไม่ได้มีบทที่มันแบบชัดเจนว่าจะโดนตัดออกนู่นนี่นั่น นะครับจนกระทั่งมีแมตช์ นะกับฮิคุเรโอ ครับใน New Beginning in Osaka ซึ่งก็จัดขึ้นในช่วงประมาณสัปดาห์ที่แล้ว นะครับแมตช์นี้เนี่ย มันมีกติกาที่ว่าคนแพ้จะต้องออกจากญี่ปุ่น ก็เป็นกติกาสไตล์ Loser Leave Town เนาะที่หลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีก็คือถ้าแพ้ก็ต้องออกอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่มันก็จะมี ความคิดเห็นที่อาจจะแตกต่างกันเพราะว่าเอาจริงเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยทั้ง Jay White แล้วก็ฮิคุเรโอเนี่ยถือเป็นนักมวยปล้ำที่ WWE เนี่ยต่างก็สนใจทั้งคู่อยู่แล้ว นะฮิคุเรโอเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำตัวใหญ่ ลุคดีนะครับส่วน Jay White ก็เป็นนักมวยปล้ำที่เก่งมากเป็นตัวร้ายเป็น heel ที่น่าจะดีที่สุดของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น2คนนี้เนี่ยเป็น2คนที่ WWE เนี่ยต่างสนใจนั่นก็แปลว่าก็ยังคงคาดการยากอยู่ว่า คือใครจะแพ้ก็ได้ในแมตช์นี้เนอะไหมไม่ว่าเป็นฮิคุเรโอหรือว่า Jay White ก็ตาม แต่สุดท้ายแมตช์นั้นเนี่ยมันจบลงที่ Jay White เป็นคนแพ้ นะครับแล้วก็ถือเป็นการยืนยันว่าฝั่งของ Jay White จะออกจาก New Japan อย่างแน่นอนซึ่งไอรายงานไล่หลังตามมาคือฝั่งของ Fightful Select เนี่ยแหละครับ Fightful เนี่ยบอกว่า เรื่องของอนาคตของ Jay White เนี่ยนะฮะยังไม่ได้ถูกตัดสินไม่รู้หรอกว่า Jay White สุดท้ายแล้วจะไปค่ายไหนต่อจะย้ายออกจาก New Japan แล้วไปยังไงต่อจะไป WWE จะไป aew อะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้เลยก็คือว่า Jay White จะย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา นะครับและ จะไปอยู่ที่นั่นแบบ full time คือฝั่ง New Japan นะว่าตามตรงพวกเขาอยากเก็บ Jay White ไว้อยู่แล้วเพราะนี่คือเด็กปั้นปั้นขึ้นมาตั้งแต่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาถ้าใครได้ตามดู ถ้าใครได้ตามดูมันแบบช่วง New Japan ช่วง10ปีมาเนี่ยนะ จะค่อยๆเห็นเพราะว่าเวลา New Japan ปั้นเด็กก็จะเริ่มปั้นตั้งแต่เขาใช้ว่า Young Lion ถูกไหมมันก็คือดาวรุ่งถูกไหม ค่อยๆส่งไปต่างประเทศเสร็จปั๊บไปเรียนรู้สไตล์ต่างๆเพิ่มเติมกลับมา ให้กิมมิคบางอย่าง แล้วก็ลองดูค่อยๆปั้นขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ตัดทิ้งว่ากันไปซึ่ง Jay White มันขึ้น แล้วก็เก่ง จริงๆตอนแรกก็แบบอาจจะดูจืดๆนะตอนแรกสุดนะแต่ต่อมาเนี่ยโอ้โหยิ่งดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับฝั่ง New Japan เขาอยากเก็บไว้อยู่แล้ว แต่แน่นอนว่า ฝั่งที่ดูจะ เน้นมากที่สุดว่าเฮ้ยอยากได้ต้องเอามาให้ได้คือฝั่งของ WWE นั่นแหละ นะครับ ก็ยังมีการติดต่อมีอะไรกันเพิ่มเติมต่อเนื่องมา แล้วก็มาถึงอีกแมตช์หนึ่งที่ก็เป็นการยืนยันแบบ อีกทีนึงว่า Jay White ออกแล้วนะก็คือแมตช์นี้Jay White เจอกับ Eddie Kingston ใน Battle at the Valley เอาจริงแมตช์นี้เนี่ยตอนแรกก็คือ single match ธรรมดาตามภาพเลยแหละ นะแต่ พอดีว่ามันบังเอิญไปฟาดปากกันใน Wrestling Observer ถ้าใครได้ฟังพอดีผมเปิดฟังมานะพอดีฟังสดด้วยนะ น่าจะคืนวันไม่พฤหัสก็ศุกร์เพราะว่าไอ้ Battle at the Valley เนี่ย มันแข่งที่ซานโฮเซสุดสัปดาห์ก็คือเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานเนาะถ้าตามเวลาบ้านเรา นะครับผมก็ฟังตอนแรกมันก็เป็น ไวรันอัลวาเรสสัมภาษณ์ Jay White คุยไปคุยก็คุยสัมภาษณ์ปกตินั่นแหละอยู่ดีๆมีสายเข้ามาเป็นเอ็ดดี้คิงสตันแล้วมันก็ด่ากันแล้วมันก็ท้ากัน ตอนแรกเอ็ดดี้บอกว่ากูไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้วถ้ามึงแพ้มึงออกจาก New Japan ไปเลยไม่ต้องมาปล้ำญี่ปุ่นไม่ได้ไปใช่ไหมอเมริกามันก็ไม่ต้องมา Jay White ก็ตั้งว่า ถ้ากูจะรับคำท้าเนี่ย เองก็ต้องรับคำท้าเหมือนกันถ้าเอ็ดดี้คิงสตันแพ้ก็ห้ามปล้ำให้กับ New Japan เหมือนกันว่าจะเป็นที่อเมริกาหรือว่าญี่ปุ่น ตามนี้ซึ่งสุดท้ายก็เป็นคนแพ้ต้องออกจาก New Japan นั่นเอง จบซึ่งก็จบที่ Jay White แพ้ นะแมตช์มันก็สนุกนะฝั่งของ เอ็ดดี้คิงสตันนี่ก็โหดๆอยู่แล้ว ท่าหนักๆแต่ว่าก็จะต้องใช้ท่าบ่อยหน่อย นะกว่าจะเอาชนะ Jay White ได้ก็เป็นแมตช์ใหญ่แมตช์หนึ่งในโชว์นี้ นะครับแล้วก็กลายเป็นว่ายืนยันชัดเจนว่า Jay White ออกจาก New Japan 100% นะครับ 100% ซึ่งรายงานก็ไล่หลังตามมาจาก Fightful Select ที่ก็บอกว่านักมวยปล้ำเนี่ยฝั่งค่าย New Japan เนี่ยนะครับที่ให้ข้อมูลกับพวกเขามาเนี่ยเชื่อว่าสัญญาของ Jay White เนี่ยกำลังจะหมดลงช่วงนี้แหละระหว่างไอโชว์เนี่ยโชว์ที่เขาปล้ำเจอที่แพ้เอ็ดดี้คิงสตันเนี่ยใน Battle at the Valley จนกระทั่งถึง WrestleMania range อยู่ราวๆนี่แหละ สัญญา Jay White เนี่ยมันจะหมดแถวๆนี้ นะเพราะนั้นก็ต้องติดตามให้ดีว่า เป็นยังไงต่อไป นะครับซึ่งถ้าเรามองไปใน ความเป็นไปได้นะตอนนี้เนี่ยพูดตามตรงว่า Jay White ข่าวเนี่ยมันจะเอียงไปทาง WWE มากกว่า aew ถามว่า aew เป็นไปได้ไหมผมว่าก็เป็นไปได้ แต่ข่าวค่อนข้างเงียบ มันต่างกันเพราะว่าของ E เนี่ยสนใจไว้มาตั้งนานแล้วนะแล้วก็ไม่จะเป็น Vince McMahon เป็น Triple H ก็ชื่นชอบอยากจะได้มาร่วมค่ายนะเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ค่อนข้างจะเปิดกว้าง อาจจะเอามาทีเดียวหลังจาก WrestleMania ก็ได้ หรือถ้ามาก่อนผมก็ไม่รู้จะเอาไปจิ้มลงตรงไหนนะ ก็เดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะนี่คือของฝั่ง Jay White ของ Jay White สรุปง่ายๆคือว่าณตอนนี้ นะครับความเป็นไปได้ถ้าจะไป คิดว่าน่าจะไป WWE มากกว่า aew แต่ไปอเมริกาแน่นอนซึ่งถ้าไปอเมริกาผมว่า Jay White มันคงไม่ไป Impact อะถึงแม้จะสัมภาษณ์พูดถึง Impact ก็ตามเพราะเขาสัมภาษณ์กับSport Illustrated เนาะพูดกว้างๆว่า เป็นไปได้หมดอะไรอย่างนี้ Impact WWE aew ถูกไหม แต่ผมว่าเป็นได้แค่2ค่ายเพราะมันเป็นค่ายระดับ Major Promotion หรือว่าค่ายใหญ่ มีแค่ E กับ aew นั่นแหละ นะครับตามนี้ ทีเนี้ยมันก็มีข้อคำถามตามมาเพราะว่าอยู่ดีๆก็มีรายงานข่าวมาว่า WWE เนี่ยกำลังจะพยายามคว้าตัว Free Agent อีกคนนึงที่ไม่ใช่ Jay White ซึ่งผมก็ คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันยังไงวะซึ่งผมก็พยายามหาดูนะซึ่ง พอดีว่ามันเป็นรายงานของเดฟเมลเซอร์ที่บอกว่าเขาได้ข้อมูลมาจากคนที่ มีความรู้คือรู้ลึกถึง WWE ขนาดที่ว่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายกิจการด้วยเนี่ยในระหว่างเส้นทางสู่ WrestleMania เนี่ย มันมีสัญญาที่เป็นไปได้ว่า เรียกว่ามีสัญญาณที่เป็นไปได้ว่าจะเซ็นสัญญานักมวยปล้ำ free agent สักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ Jay White เข้ามา แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนนั้นคือใคร นะครับ และก็บอกด้วยว่านักมวยปล้ำคนนี้เนี่ย เป็น free agent ที่มีชื่อชั้น โด่งดัง ซึ่งแปลในก็คือน่าจะดังกว่า Jay White ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งถามผมว่าผมคิดเอ๊ะมันจะเป็นใครวะ ซึ่งพูดตามตรงพอผมอ่านไปผมก็ไม่ได้คำตอบ ไม่มีคำตอบผมก็ทิ้งไป แค่เอามาลงในเพจเฉยๆนะครับ แล้วมันก็มีข่าว Kenny Omega ตามมา ผมว่าส่วนนี้แหละทำให้คนเนี่ยไปจับแพะชนแกะว่า ไอ้ free agent คนนั้นเนี่ยนะ จะเป็น Kenny Omega นะครับตามความเข้าใจ เพราะว่าไอ้ข่าวหนึ่งมาอยู่ดีอีกข่าวหนึ่งตามมาพอดีก็เลยไปจับไปมัดรวมกันถูกไหม ถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ในข่าวของฝั่ง Kenny Omega เนี่ยนะที่มันมีการรายงานออกมานะครับที่บอกว่า WWE เนี่ยมั่นใจว่าเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญา Kenny Omega ได้เนี่ย นะครับมันไม่ได้แปลว่า WWE จะเซ็นสัญญา Kenny Omega ในช่วงเวลานี้ ไม่มีตรงไหนบอก นะฮะไม่แล้วก็ไม่ได้บอกเลยว่าสถานะสัญญาของ Kenny Omega กำลังจะหมดแล้วไม่ใช่ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมไล่เรียงตรงนี้ก่อนดีกว่า ในเนี้ยในรายงานเนี่ยไอ้ที่บอกว่า E เนี่ยมั่นใจว่าเซ็น Kenny Omega ได้นะมันคือจาก Fightful Select นะครับบอกว่าWWE เนี่ยนะเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญา Kenny Omega เข้าร่วมได้เข้าร่วมสมาคมได้เนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงบวก กับ WWE โดยเฉพาะ Triple H เพราะถ้าย้อนกลับไปในช่วงปลายปี 2018 เนี่ย Triple H เนี่ยที่คุม NXT เนี่ยก็เป็นคนติดต่อ Kenny Omega แล้วก็ Young Bucks ให้มาร่วมค่ายแต่สุดท้าย Kenny กับ Young Bucks มันเลือกไปอยู่โทนี่ขาแล้วก็สร้าง aew ขึ้นมา แต่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่มันไม่ได้แตกหักกันนะแค่สร้างค่ายมาแข่งกันนะ นะครับตามนั้น เพราะนั้น ไอ้ข่าวเนี่ยมันจบเท่านี้ นะครับไม่ได้มีการบอกเลยว่า free agent คนนั้นคือ Kenny Omega Kenny Omega จะมา E ช่วงนี้แน่นอน ไม่ใช่ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหม ในช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เป็นไปไม่ได้ แต่ถามว่าในอนาคตเมื่อสัญญา Kenny Omega หมด WWE จะไปสอยมาได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ทีนี้เราต้องมาดูตรงส่วนของสัญญาของ Kenny Omega นะครับตอนแรกเนี่ยมันเคยมีรายงานข่าวว่า Kenny Omega เนี่ยน่าจะสัญญาหมดในช่วงปีนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ ในช่วงน่าจะช่วงปีหน้าด้วยซ้ำ เพราะนี่มัน2023เนาะน่าจะหมด2024นะครับและด้วยความที่ Kenny Omega มีอาการบาดเจ็บ ช่วงปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ย และเพิ่งกลับมาแล้วก็มาได้ตอนที่มาได้แชมป์ Trio แชมป์6คนน่ะ เพราะนั้นระยะสัญญามันก็ต้องทดเพิ่มไปอีกเพราะนั้นมันก็ต้องบวกไปอีกอ่ะ ถามว่า E จะไปเอา Kenny Omega อ่ะถ้าตามข้อมูลที่เรามีในมือตอนนี้เนี่ย ถามว่า ด้วยเหตุและผลเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมโอ้โห เป็นไปไม่ได้ นะครับบวกกับตอนนี้เขาก็ยังเป็นแชมป์ Trio ของ aew ไม่พอเป็นแชมป์ IWGP US ของ New Japan ด้วยที่เป็นค่ายที่มีสัมพันธ์กับ aew ด้วยไง เพราะนั้น ก็บอกเลยว่า ถ้ามีคนมาถามว่า WWE จะเซ็นสัญญา Kenny Omega วันนี้พรุ่งนี้ ช่วงเดือนนี้ช่วงเดือน wrestle mania เป็นไปได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องวนกลับมาเรื่องของ Jay White อ่ะเป็นไปได้อ่ะเอางี้นะ สรุป Jay White เป็นไปได้และเป็นไปได้มากด้วยเพราะ E สนใจมากส่วน Kenny Omega ก็เป็นไปได้แต่อนาคตอีกไกลจนกว่าสัญญาโอเมก้าจะหมดอันนั้นค่อยมาคุยกันอีกทีคือมันไม่ใช่ศูนย์อยู่แล้วไม่มีทางเป็น 0% แต่ถ้าบอกมาเซ็นตอนนี้วันนี้พรุ่งนี้แม่งเป็นไปไม่ได้โอเคตามนี้ นะครับก็คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะแล้วก็คิดว่า ความเป็นไปได้ตรงนี้จะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นยังไงก็พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะครับนะเดี๋ยวผมตอบคอมเมนต์เช่นเคยแหละแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ